รถรถพี่นุ้ยโดนเสาร์อากาศ
ลิงบุก
เสือมันเอาสุกอะไรไปวะ
แล้วพี่พอไม่ขึ้น
แล้วมากันเป็นฝูงเลย
โอ้ยพี่นุ้ยพี่นุ้ย
ดูดูดูค่ะดูดู เอาเฮ้ยไปหักต้นไม้เขาเลยเหรอ มันน่าจะหักอยู่แล้วพี่
ของใครวะสองข้างเลย คันนู้น คันเท้าของใครอันนั้นน่ะ
ใช่ไหมขนาดจอดตากแดดมันก็ไม่กลัวเห็นวะ
ของคนมาวิ่งป่ะของคนที่มาวิ่งป่ะใช่ไหมคนมาวิ่ง เออ ใช่ของคนมาวิ่งป่ะ
จะโดนกัดมันจะโดนมันกัดกันนะ
พี่น้อย แกเอารถมาจอดหน้าสำนักงานเลย แนะนำ
ถ้าไม่อยากให้มันดึงเราก็ดึงออกเลย
โซนึกว่ารถ อุ้ย อุ้ยรถซอแม่ แม่คือแลลิงก็มาแม่ วันหลังนะ ใช้สูตรพี่แต่นะ ดึงออกไว้ก่อนเลย
อ๋อ
ไม่ต้องให้มันดึง
อ๋อ มันจะได้ไม่มีที่ดึง
ของคนที่มาวิ่ง
วุ่นวายมากตอนนี้
กูชอบตัวถ่ายวิดีโอที่ทำ
เออเอาสิ
ตัวเองไม่มีรถเนี่ยพี่ปุ้ยไปดูรถสิคะพี่แบบ
เออ กูจะ
พี่ปุ้ยแม่อะไรล่ะอ๋อลืมไปมันรถพี่ปุ้ยสีขาว
วัยรุ่น
ส่ง ส่งวิดีโอไปให้ดู เอ้า
ทำท่าดึงนี้ทำท่าดึง ทำท่าดึงดิ
วันนี้นะคะ
แอดทีวีแอด
แป้งอะเฮ้ยอะไรอ่ะ
ฝนตก
ตก ไม่เนี่ย
เสาไง
ลิงลิง
แป้งอะ
ลิงน่ะ ลิง
เอ้ยมึงรับอันนี้ไป
บ๊ายบายเพื่อนดีบ๊ายบาย
พี่อ้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่รุธรอไล่ลิงให้พี่อ้อยก่อนน่ะ
มึงขี่หรอบายดีบ๊ายบายบ๊ายบาย
ยาวเลยเหรอ
เออ
กูว่าทำไมพี่ปุ้ย.